อ่ะพี่น้องคะล่าสุดสนั่นโซเชียลอีกแล้ว ชาวเน็ตเสียงแตกถกกันสนั่นเมื่อเพจดังได้ออกมาเผยว่านะคะ บ้านที่ยโสธรของคุณแพรวพราวแสงทองหมอลำซิ่งชื่อดัง ในวันนั้นหากไม่มีผู้ใหญ่บ้านนะคะ หรือว่าบอสบิ๊กเข้าไปพัฒนาไปสร้างความเจริญ มันคงเป็นบ้านหลังเก่าหลังหนึ่งที่ไม่ได้มีความเจริญเท่ากับทุกวันนี้พร้อมกับงัดหลักฐานมาให้ชาวเน็ตได้ดูกันว่ามันจริงไหมนะคะ ตั้งแต่ อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยการเปลี่ยนแปลงของบ้านหลังนั้นเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่อนข้างมาก ไม่เชื่อลองมาดูหลักฐานนี้กันอ่ะพี่น้องคะไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเพจดังอย่างเพจอีกี้เนาะได้มีการเคลื่อนไหวบอกว่าติ่งกล่าวหาว่าโกงที่ดินมรดกนะคะของหมอลำเฉา อันนี้ให้ดูความเจริญนะ ตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านเข้าไปน่ะเบิงทรัพย์สินและพัฒนาการสินทรัพย์นะคะเพิ่มพูนนะอ่ะเดี๋ยวสาวไอขึ้นให้เบิงเนาะพี่น้องเพิ่น ไปแคปนะคะภาพจากดาวเทียมในอดีตการตั้งแต่สมัย สองพัน นะคะ สองพันสิบสอง จนณถึงณสองพันยี่สิบสี่ เนาะตอนนี้ สองพันยี่สิบห้า แล้วคือทั้งคู่ก็เลิกลากันไปประมาณ สองพันยี่สิบสาม ก็ประมาณปีกว่ามาถึงตอนนี้ ซึ่งนะคะ สองพันสิบสอง เนี่ยทั้งคู่เริ่มศึกษาดูใจกันแล้วก็ตกลงคบหากันแล้วก็เข้าไปอยู่บ้านหลังนี้ที่ยโสด้วยกันภาพตั้งแต่ สองพัน ปี สองพันสิบสอง เนี่ย บ้านหลังนี้ก็มีบ้านคุณแพรวพราวแสงทองถ้าเราดูจากภาพนะมีภาพแล้วก็พื้นที่ทุ่งนาแล้วก็มีบ่อน้ำบ่อใหญ่บ่อหนึ่งแค่นั้นเนาะส่วนปี สองพันสิบสี่ ก็มีการพัฒนานะคะพวกถนนอะไรเพิ่มขึ้น สองพันสิบเจ็ด ก็เริ่มมีนู่นนี่นั่นนะ สิบเก้า ก็เริ่มเยอะขึ้นจะเห็นได้ว่ามีหลังคาตรงสีฟ้าเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะคะหลังคาหนึ่ง สองพันยี่สิบ นะคะพี่น้องขาเริ่มมีโกดังเริ่มมีหลังคาสีฟ้าเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งหลังคาเนาะ ที่พีคที่สุดคือ สองพันยี่สิบสาม ตรงนี้คือบ้านหลังใหญ่คฤหาสน์หลังใหญ่สร้างเสร็จตรงนี้คือนอกจากนะคะโกดังอะไรต่างๆหลายๆอย่างที่ มีการเปลี่ยนแปลงไปมีการสร้างเพิ่มขึ้นสิ่งปลูกสร้างเยอะขึ้นไหนจะบ้านหลังเล็กหลังน้อยตรงนู้นตรงนี้เพิ่มขึ้นคือมันก็มีความแตกต่างจากอดีตการก็คือตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง มาจนถึง สองพันสิบสาม นั่นเองอันนี้นะคะเพจอีกี้ได้มีการเอามาเปรียบเทียบให้ดูและบอกว่า เนี่ยคือหลักฐานว่าตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านแต่งงานหรือว่าคบหาดูใจกับคุณแพรวพราวแสงทองในตอนนั้น การเปลี่ยนแปลงของบ้านที่ยโสธรเจริญขึ้นไปมาก ถ้าหากไม่ได้ผู้ใหญ่บ้านคนนี้ สถานที่ตรงนี้นะคะ หรือว่าพื้นที่ตรงนี้คงไม่พัฒนาหรือว่าไม่เจริญถึงขนาดนี้หรอก รวมไปถึงชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าเนี่ย ถ้าสมมติว่าผู้ใหญ่บ้านคนนี้อยู่ต่อเนี่ย พื้นที่ตรงนี้หรือว่าบริเวณรอบๆหรือหมู่บ้านแถวนั้นอาจจะเจริญมากกว่านี้ก็ได้ เพราะทั้งทำรีสอร์ททำสวนน้ำทำบ้านทำคฤหาสน์หลังใหญ่ ก็เพราะว่าบอก็ขออภัยพี่น้องค่ะ ก็เพราะว่าบอสบิ๊กหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนนี้เป็นคนหาเป็นคนสร้างขึ้นมานั่นเองใดๆก่อนหน้านี้พี่น้องขาชาวเน็ตก็ยังถกเถียงกันอยู่เหมือนเดิมเนาะเรื่องมรดกที่บ้านของคุณแพรวพราวแสงทอง ถ้าทางฝั่งของคุณแพรวพราวแสงทองเองก็ทาง เอฟ ซี หรือว่าชาวเน็ตเนาะบอกว่ามันเป็นพื้นที่มรดก เป็นมรดกตกทอดจากวงตระกูลเขาที่คุณแม่ของเขาเนี่ยแม่เทพเนี่ยเป็นคนมอบให้คุณแพรวพราวแสงทอง และคุณแพรวพราวแสงทองก็ไว้ใจโอนให้สามีด้วยความรักในตอนนั้นเนาะทำไมพอมาถึงณปัจจุบันนี้จะมาฮุบเอาที่มรดกหรือว่าสมบัติของคุณแพรวพราวแสงทองไปซะงั้นทางด้านนะคะ เอฟ ซี ของบอสบิ๊กเองก็ได้ออกมานะคะฉะต่อบอกว่าตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นพื้นที่มรดกก็ตามแต่มันมีการซื้อขายกันมาแล้วมันถูกเปลี่ยนมือเปลี่ยนเจ้าของโดยชอบธรรมนะคะโดยกฎหมายไปที่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นบอสบิ๊กเองเนี่ยมีสิทธิ์มีเสียงในตรงนี้ส่วนด้านอีกี้เองเนี่ยก็ออกมาเปิดตรงนี้ว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะถ้าไม่ได้บอสบิ๊กคงไม่เจริญถึงขนาดนี้หรอกอ่ะก็เหมือนเดิมเช่นเดิมพี่น้องคะชาวเน็ตเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์กันแบบว่าสนั่นโซเชียลเลยทีเดียวบ้างก็บอกว่าผัวที่ดีคือผัวมาไอ้ผัวเก่าอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะอ่าท่านนี้บอกว่าเงินที่พอพอได้ไปมันเป็นเงินร้อน เดี๋ยวมันก็หมดนะคะช่วยคนช่วยใช้ก็เยอะท่านนี้บอกว่านะคะท่านนี้คอมเมนต์ว่าถ้าผู้ใหญ่บ้านยังอยู่ตรงนั้นที่ตรงนั้นและหมู่บ้านแถวข้างๆเจริญเลยแหละเพราะว่าบิ๊กมีหัวคิดที่จะพัฒนาเป็นคาเฟ่สวนน้ำรีสอร์ทและอะไรอีกหลายๆอย่างเท่าที่เราติดตามดูในคลิปที่บิ๊กพูดมาความเจริญกำลังจะก้าวเข้าสู่หมู่บ้านหินเหล็กไฟนางก็มาพังด้วยน้ำมือของนางเองจนนางก็อยู่ตรงนั้นไม่ได้เหมือนกันอืม คนนี้บอกว่าสมองคุณบิ๊กเก่งเนาะ มีแต่เจริญเจริญเมื่อก่อนนะคะ สกปรกมากความเป็นอยู่ของทีม ไม่เป็นระบบระเบียบอะไรเลย ท่านนี้บอกว่าเอาจริงๆนะ ถ้าไม่หูหนวกตาบอดนะคะ จะรู้จะเห็นว่าความจริงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นคนพาสร้างพารวย พาชีวิตเจริญ เขาเก่ง ก็หัดยอมรับกันบ้าง ส่วนตัวติดตามบอสบิ๊กก่อนถึง ถึงจะเคยเห็นนะคะ หมอลำผ่านๆ แต่ไม่เคยติดตามเลย อ่ะ ท่านนี้บอกว่าบอสบิ๊กพาทำพาสร้างและที่สำคัญที่สุดนะคะ ที่ให้ของขวัญที่ดีที่สุดแก่นางคือนาริตะและโตเกียว ถ้าไม่เอาแต่ใจตัวเองป่านนี้นะคะ เป็นมหาราณีแห่งยโสแก้วแล้ว อ่ะ พี่น้องคะ ใดๆคือก็อย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะ บางก็บอกว่าบอสบิ๊กคนเป็นคนพาหาพาสร้างบ้างก็บอกว่าแพรวพราวเองก็หาก็สร้างเหมือนกัน เขาก็หามาด้วยกันนั่นแหละ ต่างคนต่างมาหนุนนำซึ่งกันและกัน เอาจริงๆ ถ้าในความคิดสาวไอในตอนนั้นเนาะ มันก็เป็นเรื่องราวดีๆ พี่น้องคะ คนเรามาเจอกันไม่ว่าจะเป็นบอสบิ๊กหรือว่าคุณแพรวพราวแสงทอง วันดีๆ มันก็คือวันดีๆ เรื่องราวดีๆ มันก็คือเรื่องราวดีๆ ใดๆเขามาเจอกัน เขามาสร้างเรื่องราวดีๆ มาผลักดันซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นบอสแพรวหรือว่าคุณแพรวไอคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ต่างคนต่างหนุนนำซึ่งกันและกัน ทำให้ทั้งคู่เจริญและเติบโตมาถึงณปัจจุบันนี้ เรามองว่าให้มันเป็นเรื่องราวดีๆในอดีต ส่วนณปัจจุบันค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้ทั้งคู่นะคะ แยกย้ายกันไปเติบโต โดยเฉพาะนะคะ ทั้งคุณพ่อและคุณแม่เนี่ย เขามี ดวงใจแล้วก็แก้วตาดวงใจด้วยกัน อย่างน้องนาริตะและน้องโตเกียว เขาเป็นคุณพ่อคุณแม่อยู่ในสถานะคุณพ่อคุณแม่ของเด็กทั้งสองคน ก็อยากให้เรื่องราวในอดีตนะคะ ก็แยกออกไปให้มันจบไปซะ ส่วนณปัจจุบันก็อย่างที่ว่าแหละ ให้ทั้งคู่พบเจอแต่สิ่งดีๆที่มันกำลังรออยู่ในอนาคต แล้วก็เป็นผู้นำที่ดีของโตเกียวมิวสิก ผู้นำที่ดีของแสงทองฟินแลนด์ เพื่อให้ทุกคนมีความสุขนะคะ พี่น้องคะ ใดๆก็ อยากจะฝาก เอฟ ซี แฟนคลับว่าก็ให้มันจบซะเนาะ ให้เป็นกำลังใจให้เพิ่นทั้งคู่รักใครชอบใครก็ไปสนับสนุนคนนั้นรักบอสบิ๊ก รักโตเกียวมิวสิก ก็ซื้อกลุ่มปิดเข้าไปชมกลุ่มปิดทุก อี พี เอามาลัยรักไปมอบให้เยอะๆ รักคุณแพรวพราวแสงทองก็สนับสนุนหมอลำซิ่งแพรวพราวแสงทองรวมไปถึงนะคะ พระเอกน้องซันอีกด้วย ใดๆคือก็อย่างที่ว่าค่ะ ส่งกำลังใจให้ทั้งคู่ละกันเนาะ สำหรับมื้อนี้พี่น้องคะ สาวไอก็มาอัปเดตประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ